เอ็ม ยู สี่เก้า มือสองครับพี่น้องครับ เอ็ม ยู สี่เก้า มือสองครับผู้ใดสนใจนะครับ ยังมีอยู่นะครับเด้อ อ่าโปรโมชั่นส่วนลดหลายอยู่นะ อยากได้ฟรีดาวน์ดาวน์หน่อยนะครับ มีเบิร์ดนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า มือสอง ปรับสภาพให้เรียบร้อยครับ อันนี้ เอฟ ซี ทางอ่าหนองคายครับ ทางพลพิสัยนะครับ เอฟ ซี ทางหนองคายทางพลพิสัยมาหอดปั๊บเพิ่นว่าเอาเลยคันนี้ว่าท่าน นะครับใบเลือกยากเลยนะครับ นี่ตรวจเช็คและปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับเนี่ยชุดเครื่องดื่มเขาก็มีให้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ออกสองขั้นต่อกันเลยนะครับ ออกสองขั้นต่อกันเลย เอ็ม ยู สี่เก้า มือสองนะครับ รถใหม่เหลือขั้นเดียวครับ ขั้นสุดท้ายจะเบิดแล้วนะครับ อันนี้ขั้นที่สองของอันนี้ของไฟบลู <laughs> อ่าบ่สู่ของผมดอกของผม สวยสว่างใส ดูนี่นะครับอันนี้ก็ผู้ใดอยากได้นะครับ สอบถามได้นะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า ราคาอยู่ประมาณห้าแสนกว่านะครับช่วงนี้ราคาตกแล้วนะครับห้าแสนกว่าหกแสนนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ปีนะอันนี้ผมขายไปกับประมาณปีหกหกนะครับใช้งานแค่พันพันนิดๆนะครับพันสองร้อยประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้เพิ่นเพิ่นดาวสองหมื่นนะที่จริงมันดาวแค่หมื่น หมื่นหนึ่งนะครับเพิ่นดาวสองหมื่นนะครับฟรีดาวก็มีนะครับผู้ใดอยากได้นะอ่าอุปกรณ์มีให้ครบครับตรวจเช็คให้ อ่าทำสีให้ใหม่สวยๆนะครับผม ผู้ใดอยากได้สอบถามมาเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม นะครับ ช่วงนี้งานหลายครับพี่น้อง ผมจองไปแล้วแต่เช้าเลยจองก่อนหมู่เลยนะครับ จองรถตั้งแต่แปดโมงแล้วก็ จะไปต่ออีกนะครับอ่าจะไปต่ออีกไปเซ็นเอกสารอยู่กุสุมานกุดบาก ทางพุละพันนานิคม อ่าแล้วก็ไปจองรถต่อเลยครับทางอ่าอำเภอศรีธาตุนะครับ อ่า ลูกค้าทางสกลหลายนะครับว่างสามหมอจองไว้แล้วจะส่งแล้วนะครับ แล้วก็ ทาง อ่า ทางอื่นๆอีกก็ยังรอผมเข้าไปเทิร์นรถอยู่กับมี่นะครับ แต่ผมยังไม่ทันว่างนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาเข้าไปนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ อยากได้แบบใดสอบถามเข้ามาครับ รถใหม่หรือมือสองสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ